ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้มาฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดีต่อ เป็นว่าในวันก่อนมาจบลงตอนที่พระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ รำคาญพระนางมาคันธียา ไปดูพฤติการของพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อย เห็นเจาะช่องฝาเล็กๆเมื่อถามว่าเจาะทำไม แล้วก็มีเทิงดอกไม้ตั้งอยู่ข้างบนพระนางสามาวดีก็ตอบให้ทราบ ว่ามองดูพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์แล้วก็ถวายนมัสการ พระเจ้าอุเทนก็บอกว่าไอ้ทำอย่างนี้เนี่ยมันลำบากไม่น่าจะทำ ฉันจะทำให้ จึงสั่งให้ช่างเจาะหน้าต่างให้โตออกไปเป็นหน้าต่างเจาะช่องนะ เป็นหน้าต่างโตไปหมายความมองดูได้ถนัดเหมือนหน้าต่างธรรมดาธรรมดาเรา และจัดระเบียบเชิงดอกไม้หมายความหิ้งวางดอกไม้ให้สวยสดงดงามทำให้ใหญ่โตเป็นพิเศษ เพื่อให้พระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยนมัสการองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แก่พระสงฆ์ได้ตามความประสงค์ แล้วก็ทรงเสด็จกลับ ทำให้กำลังใจของหญิงห้าร้อยกับพระนางสามาวดีเป็นประธานชุ่มชื่นขึ้นมาก หลังจากนั้นพระนางมังคณียา เห็นว่าการกลั่นแกล้งพระนางสามาวดี จะทำให้มันมีโทษมันกลับกลายเป็นมีคุณโชคดีหนักยิ่งขึ้น จึงได้ มามาวันหนึ่งตามธรรมดาพระเจ้าอุเทนเนี่ย มีภรรยาสามคน คนที่หนึ่งคือพระนางสามาวดี คนที่สองพระนางวาสุนทัตตา และคนที่สามนางมาคันธียา และพระเจ้าอุเทนก็ทรงอยู่เวรประจำตำหนักละเจ็ดวัน ตำหนักของพระนางสามาวดีเจ็ดวัน ตำหนักของพระนางวาสุนทัตตาเจ็ดวัน ตำหนักของพระนางมังคติยาเจ็ดวัน เป็นว่าท่านต้องอยู่เวรตำหนักละเจ็ดวัน นี่เป็นเรื่องของคนมีเมียมาก แต่การยุติธรรมเป็นอย่างดียิ่ง ความจริงหญิงคนใดที่ได้พระอุเทนพระเจ้าอุเทนเป็นสามีก็ไม่น่าจะหนักใจ เพราะว่าจิตทรงความเป็นธรรมมีทศพิธราชธรรมครบถ้วน แล้วก็มาวันหนึ่ง พระเจ้าเทนไปอยู่เวรที่ตำหนักของนางมาคันธียา ใกล้จะครบเจ็ดวันคือห้าวัน พระนางมาคันธียาก็สั่งคนให้ไปบอกอา ให้นำงูพิษร้ายคืองูเห่า ถอดเขี้ยวเสียหมด แล้วส่งมาให้นาง แล้วผัดพิณสดีกันเขาว่าเจ้าพระเจ้าเทนนั้นมีช่องอยู่ช่องหนึ่ง ข้างในเป็นโพรงพอที่จะใส่งูลงไปได้ นางก็เอางูที่มีพิษร้ายแต่เขี้ยวไม่มีแล้ว ใส่ลงไปในพิน แล้วก็จัดช่อดอกไม้ ซะสวยหรู พันให้รอบๆ แล้วก็อุดรูด้วยช่องดอกไม้ได้ช่อดอกไม้งูก็ออกไม่ได้ งูต้องถูกทรมานอยู่ในพินทั้งสองวัน คืนวันรุ่งขึ้นที่พระเจ้าเทนจะเสด็จไปในตอนเช้าไปไปตำหนักของพระนางสามาวดี นางมาคันธียาก็กราบทูลว่าเมื่อคืนนี้หม่อมฉันฝันร้ายพระพุทธเจ้าข้า คิดว่าพระองค์เสด็จไปตำหนักของนางสามาวดีคราวนี้จะมีอันตรายแน่ ขอพระองค์อย่าได้ทรงเสด็จไปเลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเทนก็บอกไม่ได้ ฉันเป็นผัว ฉันต้องยุติธรรม เมียแต่ละคนฉันอยู่คนละเจ็ดวันเวียนกันไปอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติ และนางมาคันมาพระนางสามาวดีนี่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระพุทธเจ้า ยังไงยังไงฉันต้องไม่มีอันตรายจากนางแน่ฉันจะต้องไป ถึงแม้ว่าอันตรายใดๆจะพึงมีก็ตามทีฉันก็ต้องไป มันจะตายเพราะความรักเมียก็ให้มันรู้ไป นางมาคริยาห้ามไม่ได้ พระเจ้าเทนก็ถือพินเสด็จเสด็จไป พระนางมังคลียาจะตามไปด้วยพระเจ้าเทนก็ทรงห้าม แต่ก็ดื้อด้านตามไปจนได้ พอไปถึงที่นั้นพระนางสามาวดีก็ถวายน้ำหอมสิบหกหม้อให้สงฆ์ แล้วก็จัดผ้าอย่างดีไปถวายให้สงฆ์ เสร็จแล้วพระเจ้าเทนก็ทรงเสด็จบรรทมบนพระแท่น ที่พระนางจัดไว้ เอาพินหัสดีกันวางไว้ที่โต๊ะประจำ พอคนอื่นเผลอนางมังคณิยาเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป พอพระเจ้าเทนเผลอพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยเผลอ คือไม่คิดว่าเขาเป็นศัตรู นางก็ดึงช่อดอกไม้ออก งูพิษที่ถูกขังมาตั้งสองวันก็เพลียอยากจะหาอากาศบริสุทธิ์ ก็พุ่งตัวออกจากพิน ไปเลื้อยเพ่นพ่านอยู่บนเตียงบรรทมของพระเจ้าเทนแผ่แบ้แม่เบี้ยแล้วก็โคฟ่อฟอ นางมังคณิยาเป็นคนเห็นนี่เห็นก่อนก็ร้องตะโกนว่าพระราชาว่าพระราชาเวลานี้งูจะกัดงูจะกัด นอนอยู่ได้พระเจ้าเทนก็หันมาเจองูก็ตกใจ นางจึงได้บอกว่าหม่อมฉันห้ามพระองค์แล้วพระราชาโง่แบบนี้ จะตายเพราะหญิงการีห้าร้อยที่มันคิดฆ่า พระกราบทูลให้ทราบว่ามันเป็นชู้กับพระสมณะโคดมบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ห้ามก็ไม่เชื่อฟังนี่ถ้าหม่อมฉันไม่มาด้วยก็ต้องตาย ตอนนี้เล่นเอาพระเจ้าเทงงงติ้ว จะหาจะไม่เชื่อว่างูร้ายมามา ว่านางสามาวดีทำก็ไม่ได้เพราะมันในห้องของนางสามาวดี ทางอื่นมันก็ไม่มีมา จึงทรงพระวิโรธคนนี้ขาดการยับยั้ง เหตุผลมันพอ จึงได้ปัดไล่และให้ใครจับหรือตีงูไป หลังจากนั้นก็คิดว่าหญิงร้ายทั้งห้าร้อยหนึ่งคนนี้คิดจะทำอันตรายเรา ตรงกับที่นางมังคติยาบอกจึงสั่งให้หญิงทั้งห้าร้อยยืนเข้าแถว เรียงหนึ่ง และให้เป็นนางสามาวดียืนข้างหน้า เอาลูกศรที่อาบยาพิษขึ้นแหล่ง โกงหวังจะยิงนางให้ตาย เพราะว่าหัสดีกันนี่และกำลังของพระเจ้าเทนมากคนมีกำลังมากแต่มีเมียได้สบายกี่คนก็ได้ แต่คนมีกำลังน้อยมีเมียหลายคนไม่ได้ตายแน่ เพราะนั้นว่าถ้ายิงห้าร้อยคนเศษนี่จะทะลุทันที เดี๋ยวจะกระทบคล้ายๆผ่านอากาศไปเฉยๆกำลังท่านมาก ตอนนั้นพระนางสามาวดีก็กราบทูลทูลว่าอย่าเพิ่งยิงก่อนพระเจ้าค่ะ ขอให้หม่อมฉันให้โอวาทกับหญิงทั้งหลายก่อน แล้วนางก็เตือนบรรดาเพื่อนหญิงทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าโกรธในพระนางมังคติยา แล้วก็อย่าโกรธในพระราชา กรรมทั้งหลายเหล่านี้เราไม่ได้ทำ ในห้องนี้ไม่เคยมีงู แล้วก็งูมาได้ยังไงเราก็ไม่ทราบ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนนำมา แต่ถือว่าการที่จะตายในคราวนี้เราตายเพราะกฎของกรรมความชั่วที่เราทำไว้ในชาติก่อน ในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงอย่าจองเวรจองใครจองภัยในพระราชาและในพระนางมังคดียา จงแผ่เมตตาไปในพระราชาด้วย ในพระนางมังคดียาด้วยแสดงที่ความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอท่านนั้นหลายจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลถ้าประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และทุกคนนิ่ง ท่านนางก็ถามว่าทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง ทุกคนก็กราบทูลว่าพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ นางจึงให้สัญญาพระเจ้าเทนว่าเวลานี้พระองค์ปล่อยลูกธนูได้แล้วพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเทนนั้นหน้ามืดด้วยความโกรธ ไม่ทันยังคิด แต่ว่าคบอมิตรคือศัตรูคือคนเลว มาเป็นเพื่อนคือมันนาง นางพระนางมังคดียา ไม่ได้คิดอะไรมากปล่อยลูกศรทันทีจากแหล่ง ลูกศรพุ่งมาด้วยกำลังแรง พอจะถึงอกของพระนางสามาวดี ลูกศรวกกลับมาอีกจะล่ออกของพระเจ้าเทนแต่ไม่ทันเข้าไม่ทันถึงหล่นตุ๊บไปที่เท้าของพระองค์ ตอนนี้พระเจ้าเทนตกใจ เป็นคนมีปัญญาเนี่ย ความจริงท่านเป็นคนดีมากแต่ว่าถูกไอ้งูตัวนี้ไปเกิดการเข้าใจผิด ท่านยังคิดว่าลูกศรนี่ไม่มีชีวิต ลูกศรไม่ใช่สัตว์ลูกศรก็ไม่ใช่คน ไม่มีชีวิตไม่มีอารมณ์คิด กลับไม่ทำร้ายพระนางสามาวดี กลับจะมาเล่นงานเราซะอีกแต่พอดีไม่ถึงอกเราหล่นเสียก่อน เข้าใจว่าพระนางสามาวดีและหญิงทั้งหมดซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้านี่เธอต้องมีดีแน่โทษอันนี้ต้องไม่มีสำหรับเธอ ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งกลั่นแกล้งหาเรื่องร้ายใส่เธอ จุดที่คิดก็คือว่าคิดว่าต้องเป็นเล่ห์เหลี่ยมของนางมังคันธยา ฉะนั้นพระเจ้าเทนจึงได้วางหัตถ์พินหัสดีกัน ก้มลงไปจะกราบที่เท้าของพระนางสามาวดี ตั้งใจจะขอเข้ามา พระนางสามาวดีรีบก้มลงไปกราบเสียก่อน ไม่ยอมให้พระสามีกราบจับมือไว้แล้วก็กราบแทน แทนนี้พระองค์กราบ แล้วพระเจ้าเทนก็หมดทางแล้วกลัวจนตัวสั่น กลัวความดีของนางสามาวดีคิดได้ทันที ว่าเราจะยิงเธอนี่เธอแทนที่จะโกรธกลับสั่งให้คนอื่นไม่โกรธในเรา แผ่เมตตาในเราเราเป็นคนผิดแน่ จึงขอกล่าววาจาวันน้องหญิง พี่ขอถือถึงน้องหญิงเป็นที่พึ่ง เจ้าจงเป็นที่พึ่งของพี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระนางสามาวดีแทนที่จะรับคำว่าพระยอมขอเป็นให้เป็นที่พึ่งกับพระองค์นางไม่พูดอย่างนั้น นางกล่าวว่าขอพระองค์ผู้ประเสริฐผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่คล้ายพระราชบิดา พระองค์เป็นสามีหม่อมฉันก็คิดว่าพระองค์เป็นบิดาด้วยเป็นสามีด้วย ช่วยให้ฉันและก็หญิงบริวารทั้งหมดมีความสุข การที่พระองค์จะถึงหม่อมฉันเป็นที่พึ่งนั้นไม่ถูกหม่อมฉันรับไม่ได้ พระเจ้าเทนก็บอกว่าน้องนางต้องเป็นที่พึ่งของพี่แน่ไม่งั้นพี่ตายแน่ พระนางสามาวดีก็กราบทูลว่าขอให้พระองค์ถึงที่พึ่งที่หม่อมฉันถึงแล้วเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเทนก็ถามว่าใครเป็นที่พึ่งของเจ้า พระนางสามาวดีก็กราบทูลว่านั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย พระเจ้าเทนก็ยอมรับ แล้วพระนางขอกราบว่าขอพระองค์จงถึงพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และจงบำเพ็ญกุศลในเขตขององค์สมเด็จพระทศพล ต่อมาในวันหลังพระเจ้าเทนได้อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามารับภัตตาหารในพระราชนิเวศห้าวัน เมื่อองค์สมเด็จพระจิตตมารพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดเข้ามาแล้ว ถวายภัตตาหารเสร็จ พระเจ้าเทนยังเรียกนางแก้วคือพระนางสามาวดี พร้อมทั้งหญิงห้าร้อยมานมัสการพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระองค์ หลังจากนั้นจึงกล่าววาจาว่าน้องหญิง ความดีของน้องหญิงนี่ยิ่งใหญ่มาก ที่ฉันจะเข้าถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นเหมือนพระทีปแก้วอย่างนี้แล้วยากนักถ้าไม่ได้เธอ ถ้าอย่างนั้นพี่จะให้พร เจ้าต้องการอะไรบอกฉันฉันจะให้ทุกอย่างตามความประสงค์ ก็รวมความว่าพระนางสามาวดีก็กราบทูลว่า พรอย่างอื่นเป็นแก้วแหวนเงินทองของใช้พระองค์ทรงพระราชทานครบถ้วนบริบูรณ์แล้วพระเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรบกพร่องแต่พรที่หม่อมฉันต้องการก็คือว่าต้องการให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์ทั้งห้าร้อยรูปมารับภัตตาหารและแสดงพระธรรมเทศนาในพระราชนิเวศทุกวัน ในขณะที่องค์สมเด็จพระพิชิตพระพิชิตมารเสด็จอยู่เมืองนี้ พระเจ้าเทนก็ให้พร และอาราธนาองค์สมเด็จพระชินวร พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ตามธรรมดาพระพุทธเจ้านั้นเป็นที่ต้องการของคนภายนอกทั่วไป การจะมารับภัตตาหารในพระราชนิเวศทุกวันตลอดสมัยที่อยู่ที่นี่เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะขอพระองค์ใดองค์หนึ่งคณะใดคณะหนึ่งมาไว้อัตถาคตจะให้ ก็เป็นอันว่าเวลานั้นก็อนุญาตให้พระอานนท์เข้ามาประจำเพราะว่าพระอานนท์เนี่ยเป็นที่ถูกใจของคนทั้งหมด ใครเห็นพระอานนท์ก็คล้ายๆก็ได้เห็นองค์สมเด็จพระบรมสุคต เพราะมีรูปร่างคล้ายคลึงพระพุทธเจ้ามาก ถ้าเดินไกลๆบางทีพระสงฆ์ทั้งหลายยังเข้าใจว่าพระอานนท์เป็นพระพุทธเจ้าหนึ่ง และประการที่สองพระอานนท์ทรงมีจริยาดีมากนิ่มนวลเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป วาจาใดที่กล่าวไปก็มีความชุ่มชื่นกับบุคคลผู้ฟัง พระพุทธเจ้าจึงมอบหน้าที่มาประจำวังให้แก่พระอานนท์ ต่อมาเมื่อพระอานนท์ก็บันหลังพระอานนท์เข้ามาแล้วรับภัตตาหารเสร็จ ก็เทศเทศนางทั้งหลายมีความเลื่อมใสปลื้มใจ ยิ่งถวายผ้าสาดกที่พระเจ้าเทนพระราชทานให้คนละผืน ก็เป็นห้าร้อยกับหนึ่งผืนผ้าสาดกนี่ราคาประมาณแสนกหาปณะ หนึ่งแสน ต่อมาวันอื่นพระเจ้าเทนทรงเสด็จมา ไม่เห็นผ้าไม่เห็นผ้าสาดก ที่นางเอาที่บรรดาหญิงทั้งหลายเหล่านั้นก็สงสัย จึงได้ถามว่า น้องหญิง น้องหญิง อยากจะทราบอยากจะทราบว่าผ้าสาดกที่ให้ไว้เนี่ยเป็นมันไปทางไหน ก็ทราบจากหญิงทั้งหลายเหล่านั้นว่าถวายพระอานนท์ไปหมดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเทนก็สงสัยว่าพระอานนท์เอาไปทำไม วันหลังเมื่อพระอานนท์เข้ามาแล้วพระเจ้าเทนก็ทรงถามก็มีความสงสัย ถามพระอานนท์ว่าผ้าที่ได้ไปเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างตั้งห้าร้อยผืน พระอานนท์ก็บอกว่าอาตมาจะเก็บไว้ใช้เฉพาะตนพอควรเท่านั้น แต่ว่าหลังที่เหลือจากนั้นก็ถวายพระภิกษุสงฆ์ที่มีจีวรเก่ากว่า ที่มีจีวรเก่า พระเจ้าเทนก็ถามว่าพระที่มีจีวรเก่านะรับไปแล้วจีวรเดิมเอาไปทางไหน พระอานนท์ก็บอกว่าถวายแด่บรรดาพระสงฆ์ที่มีจีวรเก่ากว่า ถ้าถามว่าจีวรที่เก่ากว่าทั้งหลายเหล่านั้นมารับไปแล้วเอาไปไหน พระอานนท์ก็บอกว่าเอาเป็นผ้าปูนอน พระเจ้าเทนถามว่าผ้าปูนอนชุดเก่าเอาไปไหน พระอานนท์ก็กราบทูลว่าเอาเป็นเอาไว้เป็นผ้าปูนั่ง ท่านถามว่าพระผู้นั้นมันได้ผ้าปูนั่งใหม่ผ้าปูนั่งผืนหลังผืนเก่าเอาไปไหน พระอานนท์ก็บอกว่าเอาเป็นผ้าเช็ดเท้า และท่านถามว่าผ้าเช็ดเท้าชุดเก่าเอาไปไหนพระอานนท์บอกมันผุมากแล้ว เอาไปฉีกเล็กๆขยำก็ดินเหนียวทาฝา พระเจ้าเทนก็เลยถามว่าพระสงฆ์เนี่ยของที่ได้มาทั้งหมดทำไมเสียเลยหรือ พระอานนท์ก็เลยบอกไม่เสีย ต้องขอถวายพระพร อันนี้เองเป็นเหตุให้พระเจ้าเทนถวายผ้ากับพระอานนท์เอง คือหญิงทั้งหลายห้าร้อยถวายคนละผืนละผืนละผืน เป็นห้าร้อยผืน พระราชาเกิดความเลื่อมใสขึ้นมารับสั่งให้นำผ้าห้าร้อยผืนมาอีก มาอีกมากนะนำผ้าห้าร้อยผืนอีก เอามาถวายแก่พระอานนท์ หลังจากนั้นได้ยินว่าพระเถระได้ผ้ามาแล้วถึงห้าร้อยผืน ซึ่งพระราชาวางไว้แทบเท้าของท่าน ส่วนห้าร้อยถึงห้าร้อยครั้งหมายความถวายห้าร้อยผืนถึงห้าร้อยครั้ง และถวายพันผืนถึงพันครั้ง ถวายหมื่นผืนถึงหมื่นครั้ง ถวายแสนผืนถึงแสนครั้ง ก็รวมความว่าพระอานนท์นี่มีผ้ามากกว่าโรงทำคงโรงทอผ้าโรงสร้างผ้าเสียอีก เนี่ยมันได้ไปแล้วตามพระบาลีท่านบอกว่า พระอานนท์นี่มีทรัพย์มาก ใครๆก็ชอบใครๆก็ชอบถวาย แต่พระอานนท์ไม่เคยเก็บไว้เป็นสมบัติของตนทั้งหมดเลย อย่าไปที่ไหนก็ตามถ้าเจอพระขัดสนกับของของกินของใช้ผ้าชิ้นผ้าผ้าใช้สอย ผ้าห่ม แจกดะไปทุกๆวิหารเพราะเวลานั้นหาผ้ามาก อรบรรดาเพื่อนเป็นสุขเพื่อนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ กำลังบันทึกเสียงเสียงอะไรมันปอดปอดปอดกับเมืองข้ามมันเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็รวมความว่า ก็รวมความว่าวันนี้ต้องอยู่กันแค่นี้ เพียงพระอานนท์ได้ผ้าเยอะๆแต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณร จำจริยาของพระอานนท์ไว้ วัตถุใดที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทถวายมา จงอย่าละเลย จงอย่าถือว่าของนั้นเป็นของน้อย ให้ถือว่าทุกท่านถวายด้วยกำลังใจ กำลังใจของคนนี้เราซื้อก็ไม่ได้ด้วยเงิน ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย ของที่เขาถวายมาเพียงใดเก็บรักษาให้ดีดูตัวอย่างพระอานนท์ไว้ ถ้าทิ้งของในฐานะที่จะพึงเสียหายได้ระวังนะ อาบัติคือนรกมันจะกินท่าน มีพระหลายองค์สมัยก่อนผมแนะแล้วแนะอีกบอกแล้วทุกวัน ก็ยังทำหูทนลมเมื่อสมัยนั้นสมัยนี้ดีขึ้นมากแล้ว แต่ความเลวอย่างนั้นอย่าให้มีกับท่านอีก เพราะไม่มีใครสามารถจะช่วยท่านได้ในการจะไปนรก วัดเราฟังทั้งระเบียบวินัยฟังทั้งธรรมะมีการทั้งเจริญพระกรรมฐาน ถ้ายังใจด้านแบบนั้นก็ช่วยเหลือก็ไม่ได้ สำหรับท่านที่ดีทั้งหลาย จงรักษากำลังใจไว้ดีคิดว่าการเกิดมานี้มันไม่มีอะไรจะดีเลย ดูพระนางสามาวดีเป็นตัวอย่าง ดีแสนดีแต่คนเลวเขาหาแกล้งหาเรื่องแกล้งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการถูกกลั่นถูกแกล้งตามที่พวกเรากระทบมาจงอย่าคิดว่าใครเขาแกล้ง จงคิดว่ากรรมอกุศลเดิมที่เราทำไว้มันไม่ดีแกล้ง ฉะนั้นชาตินี้ขอถือว่าให้มันแกล้งเป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีเราจะแกล้งอีกนั่นคือเราต้องการนิพพาน ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงแนะนำแก่ท่าน นางคุตุตราและท่านท่าน สุมณมาลาการก็ดี และยินแต่ว่าที่นามพระนางสามาวดีทรงไว้ได้กับหญิงห้าร้อย จงรักษาธรรมในนั้นเป็นเบื้องต้นคืออารมณ์ของพระโสดาบัน หลังจากนั้นพยายามห้ามพยายามห้ามหันกิเลสทุกอย่างให้เป็นสมุจเฉทประหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับแรกหนึ่งตัดโลภะความโลภได้จาคานุสติกรรมฐานนึกจะให้ทานไว้เสมอ สองตัดความโกรธและกำลังของพรหมวิหารสี่ ข้อสามตัดอารมณ์ไม่ดีคือความหลงด้วยอำนาจของปัญญา คิดว่าโลกนี้ทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือคนทั้งหมดเกิดมาแล้วเท่าไรตายหมดเท่านั้น สัตว์ทั้งหมดเกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นวัตถุธาตุทั้งหมดก็สลายหมด แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านเป็นลูกของกษัตริย์ท่านยังไม่ปรารถนาความเป็นอยู่ต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาปรารถนาพระนิพพานชั้นใดธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบรรลุแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงมอบให้แก่เราทั้งหมดฉะนั้นขอทุกท่านที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต จงปฏิบัติตามท่านที่คิดไว้เสมอว่าเราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหมต่อไป สัญญาณบอกเวลาบอกเลิกได้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านสวัสดี